ขอมาทวงหนี้หน่อยได้ไหมอ่ะ
อ่ะ ทวงหนี้อะไร
ทำไมอ่ะ คุณเป็นเจ้าหนี้ของบ้านนี้เหรอ
ฉันขายที่ดินให้นาง100 ล้านนาง
ฮะ
ฮะ
บอกจะให้ค่าเปอร์เซ็นต์ฉัน 3%
จริง เป็นนายหน้าเหรอ
ฉันเป็น
เดี๋ยวสวัสดีคุณผู้ชมก่อนเลยสวัสดีค่
อ๋อเหรอ
สวัสดีครับ
ะ
ขอต้อนรับสู่รายการตีท้ายครัวรายการที่ไม่เข้าตามตรอกไม่ออกตามประตูฮะ
เดี๋ยวเคลียร์ก่อน
ค่ะ
อืม
คุณเป็นนายหน้าที่ดินให้เขาเหรอ
จริงที่ติดทะเลของนางนางขายได้100
เออ
กว่าล้าน
เฮ้ยไม่
นางก็หลบๆซ่อนๆฉันนางไม่ยอมเจอ
อ่ะ
อ๋อเอาเดี๋ยววันนี้ก็คุยให้รู้เรื่อง
หน้าฉันคุณคิดว่าเป็นของใครคุณคิดว่าบ้านหลังนี้เป็นของใครเนี่ยสไตล์
เออ
modern อย่างเงี้ย
เออ
น่าจะเป็นวัยรุ่นไหมวัยรุ่นเนาะ
จะต้องรวยมากอ่ะ วัยรุ่นเหรอไม่น่านะ
ไม่ เราคิดว่าเป็นดาราวัยรุ่นเพราะลักษณะบ้านวัยรุ่นเนาะนี่ของเขาหนึ่งเมื่อก่อนหลังนี้เป็นหลังเดียวกัน
ลักษณะบ้านดูวัยรุ่น
และตรงนี้
แล้วเข้าไปอีก3หลังติดป้ายขายอยู่
ของเขาหมดเลยเชื่อไหมว่าคุณผู้ชมเดาไม่ออก
เป็นนางเอกระดับตำนาน
ครับผมตำนานหลายเรื่อง
มีหลายอย่างตำนานเรื่องความเป๊ะ
หลายเรื่อง
ความเข้ม
แล้วก็เขาบอกว่ามหาสมุทรยังเรียกแม่นะ
โอ้โหจริงเหรอ
แต่ใจบุญ
แต่ใจบุญ
เออแต่ใจบุญ
แต่ใจบุญ
อันนี้เรื่องจริง
ไอ้พอจะเดาได้แล้วล่ะ
ใจบุญ
ชอบทำบุญชอบช่วยเหลือ
เคาะเรียกเลยไหมเคาะเรียกเลยไหม
เคาะเลย3 ที
<laughs> เปิดเลยเปิดเลยวิสาสะสิ
เปิดให้นางไปเลยนางขี้
สวัสดีครับ
โอเค
ไม่เจอพี่จิ๊กนานมาก
สวัสดีครับ
เงินค่ะ
อะไรคะ
ขายที่ได้100 กว่าล้านเอาแบ่งเงินก่อนค่ะ
เออนี่ไง
เข้ามาก่อนเข้ามาแบ่งข้างในเข้ามา
นางงนางงงใส่ฉัน
เฮ้ยไม่คุยอ่ะไม่คุยด้วย
เข้ามาแบ่งข้างใน
มาเข้ามาแล้ว
เพราะว่ามันร้อนมันร้อนโอ้โหคฤหาสน์
พี่จิ๊กบอกเขา
นางบอกอย่าเหยียบของนางเนาะ
เหยียบได้
เหยียบได้ตรงนี้คืออะไรอ่ะพี่จิ๊กถามเลย
เออแต่ตรงนี้พิเศษมากกล้องตามมาดูเร็วนี่
ทำไมต้องเป็นดอกไม้อยู่ตรงทางเข้าบ้านขนาดนี้
เออ
ไว้ต้อนรับอันนี้ออกแบบ
พี่
อ่
เอง
จิ๊กชอบ
า
ค่ะ
อันนี้คือพี่จิ๊กคือสถาปนึกเอง
เนิร์กทุกอย่างเอง
ว่าจะต้องมีดอกไม้มี่สวนอยู่ตรงกลางบ้านขนาด
ใช ถูกต้องค่ะ
อ่
นี้
ใช่ค่ะเพราะว่าบ้านหลังนี้มันค่อนข้างเนื้อที่ไม่ค่อยเยอะแล้ว
า
ครับ
ก็เลยเอาพื้นที่เนี่ยมาทำใช้สอยให้หมด
เออ
พี่เขาเรียกว่าเยอะพี่ถ้ากลางเมืองขนาดนี้
เหรอ
เยอะ
เขาเรียกว่าเยอะมากพี่
ก็เอามาใช้สอย
ใหญ่มาก
แล้วชอบอะไรแปลกๆจริงๆแล้วนี่มันต้องขึ้นข้างฝา
อ่า
ใช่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 
ใช่ไหมเป็นกรอบใช่ไหมต้องก่อเราก็เลยเอามาลองดูอยู่ตรงนี้ไหม
ครับครับ
อ่า
อาจจะเป็นสวนเหมือนกับแบบ
เออ แต่ไม่เคยเห็นเลยนะ
ใช่
ไม่เคยเห็นเลยนะ
ถ้าไม่ใช่นวรัตน์ก็ไม่มีใครทำอ่ะ
ไม่
พี่คิดดูแลบ้านนางอ่ะนางทุบหมดเลยนะ
เออ
คนที่ไหน
ไอเดียเอง
คือทุบทั้งหลังเราอะเคยมาทุบ
ใจหนุ่ม
อ่า
แบบทุบหมดเลย
ทำไมอยู่ๆถึงทุบอ่ะพี่จิ๊ก
อุ้ยเรื่องเล่ามันยาวอยากจะทุบ
อย่าร้องไห้นะ
อ่ะ
อย่าร้องไห้เนาะ
<laughs> อยากจะ
จะร้องไห้
เดี๋ยวร้องไห้
จริงเหรอ
ทำไมอ่ะ
เรื่องทุบบ้านเดี๋ยวร้องไห้แล้ว
โอ้เหรอ เอาซะแล้วมาด่า
เออทำไมอ่ะ
รายการเรา
เดี๋ยวนางร้องไห้
มาดราม่าซะแล้ว
เดี๋ยวนางร้องไห้ตั้งแต่ต้นรายการ
ไม่หรอกไม่หรอก
เออแต่เห็นบอกว่าทุบก็ไม่ได้เสียตังค์เยอะ
แล้วก็ ใช
เพราะว่ามี
่
ค่ะ
ส่วนต่างจากการทุบแล้วก็เอาของที่เราทุบเนี่ยไปขายต่อได้เกือบ
อย่าบอกว่าขายเศษเหล็กหมดเลยนะ
ใช่
ใช่
ใช่จริงๆแล้วนะการทุบบ้านเนี่ยทุกคนต้องทราบไว้นะไม่ใช่ทุบฟรีนะ
ฮะ
เออนี่ก็เพิ่ง
ทำไมคะ
ทุบแล้วเราต้องได้ของในนี้เขามาทุบให้ฟรีและอะไรที่ตีราคามูลค่าออกไปได้ก็เป็น
รู้เหมือนกัน
ขายไป
เงินไป
หมายถึงว่าคุณขายหมดเลย
ขายหมดเลย
ไม้เก่าๆอะไรขายหมดเลย
หมดเลย
พี่จิ๊กขายได้เท่าไหร่ของเก่า
ได้มาเท่าไหร่
เกือบ900,000น่ะ
ว้าย
โอ้ย
800,000กว่าเกือบ9อ่ะ
กะละมังหม้อไหอะไรทั้งหลายขายอีกไหม
อันนั้นกระมังหม้อไหขายอีกเจ้าหนึ่ง
ไปหมดเลย
ขาย
ให้ด้วยขายด้วย
อ๋อตัดหมื่น
สรุปรวมไปรวมมาได้เกือบล้าน
ก็ติดประมาณนั้นนะคะ
เกือบล้าน
อืมแต่
ค่ะ
ตุ๊กตาหม
นี่อยากให้ดูรูปนี้
คีรับผม
ตุ๊กตา
อยากให้ดูรูปนี้
พี่จิ๊กนี่เล่นเรื่องอะไรอ่ะ
พี่จิ๊กรูปนี้สวยมาก
รูปนี้คืออาจารย์เบี้ยวาดเป็นรูปพี่จิ๊กที่แกจับพี่จิ๊กนั่งแล้วก็ถ่ายโทรศัพท์แล้วก็จินตนาการออกมา
กี่ปีที่แล้วนี่
อันนี้ไม่กี่ปีนะคะอาจารย์เบี้ยวาด
พี่จิ๊กยังแบบว่าสวยอยู่เลยอ่ะเก้าอี้นวดฟรีไหมคะ
เก้าอี้นวดนี่รีวิวได้มา
อันนี้
โซฟาโซเฟอร์
ค่ะโซฟานี่ก็ออกแบบเอาของเก่าไปทำใหม่เอา adapt แล้วก็ออกมาเป็นแบบ นี้
Adopt Adapt
อ๋อ
อันนี้ก็พี่จิ๊ก
เลิศ
ครับ
อันนี้ก็พี่จิ๊กค่ะคนปั้นอาจารย์ไฝค่ะ
อ่
ค่ะ
เอาพี่จิ๊กก็ไปประมูลมา
า
พี่ไม่ได้ประมูลเขาให้ฟรี
วะ
ค่ะให้เป็นของที่ระลึกนะ
สรุปห้องนี้ยังไม่มีอะไรเสียเงินเลยนะ
อ๋อ
เป็นที่ระลึก
โดยรวมนี่อันนี้รีวิวบ้างอันนี้คนให้มา
ค่ะ
สรุปเรายังมีเงินอยู่เต็มเลย
พี่จิ๊กน่าอิจฉา
ซื้อไหมคะ
อ๋ออันนี้ซื้อก็50ครึ่งราคา
ครึ่งราคา
โอ้ยต้องเซลล์ด้วย
โอ้ อยากได้เงินล้านไหม
อยาก
เธอทวงให้ฉันสิ
โอ้
เงินอะไรคะ
เขาบอ
เขาบอก
น้องอาร์ต
กว่าค่านายหน้าขายที่ดินริมน้ำเอ้ยริมทะเล
เขาเป็นนายหน้าขายที่ริมทะเลให้พี่จิ๊ก
อ๋อนั่นมันเก่านมนานแล้ว
ลืมแล้วจำไม่ได้
เอาเงินไปทำบุญแล้ว
เดี๋ยวนี้ทำบุญเผื่อมดดำด้วย
เธอ นาง ขายได้ไม่ใช่หลักสิบนะ นางขายที่หลักร้อยนะ
ทำบุญหมดแล้ว
ไปทำบุญให้มดดำมาขอให้มดดำเกิดมาทุกชาติ
ว้ายพี่หนูยังไม่ตายพี่มาทำบุญให้หนูทำไม
ไม่ก็เธอจะได้เจริญ
อ้าว
เธอจะได้
รุ่งเรือง
ใช่บอกว่าจะได้เจอกันทุกชาติไง
ทำบุญต้องทำตอนนี้
โสด
นี่คุณไม่เห็นเลยว่าเดี๋ยวนี้คุณจะเริงรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆ
ใช
อ๋อพี่นว
อาจจะ
่
รัตน์เอาเงินจากค่า
ใช่ไป
นี
นายหน้า
ทำบุญให้
่เขาทำบุญไว้ให้
เออ
นี่มาสวยไหมคะตู้นี้
สวยครับสวย
สวยมาก เหมือนเป็นคนเก็บงานศิลปะงานปั้นงานอะไรด้วย
ใช่ใช่
พี่จิ๊กแต่บ้านพี่
นะพี่จิ๊ก
ค่ะ
จิ๊กเป๊ะเหมือนกันนะมันหลังใหญ่แต่ว่ามันแบบสะอาดมัน
เป๊ะไหม
สะอาดมาก
หอมมันแบบ
สะอาดไหม
เขาเป็นคนเนี้ยบ
สวยมากเลย
พี่จิ๊กเนียบเหมือนกันเนาะ
เรื่องความสะอาด
ดุพี่จิ๊กดุไหมดุแบบ
คือ
พี่ไม่ดุแต่พี่เป็นคนต้องเป๊ะทำบ้านเนี่ยก็โอ้เก้าอี้เนี่ยไปสั่งทำเองนะต้องล็อกพอดีไม่ใช่ไปซื้อตามทั่วๆไปนะ
แม่บ้าน อ่า
ตรงนี้ก็เป็นมุมโปรดของเขาด้วยนี่ครับผมมุมสวนตรงนี้
ค่ะมุมโปรดอันนี้
มุมสวน
อันนี้คือ เห็นบอกว่าเป็นจิ๊กสถาปนึก
ทั้งหลังจะไม่เคยใช้สถาปนิก
คือนึก ไม่ใช้
ดูสิ
ไม่ใช้ไม่มีเลยค่ะ
คือนึกเองทำเองเลย
นึกเองทำเองอยากได้อะไรก็นั่งจินตนาการ
ขออนุญาตชมนิดนึงนะครับผม
แล้วใครวาดแบบ
เออโครงบ้านอ่ะ
วาดแบบเนี่ยเราเป็นคนบอกว่าเราต้องการแบบนี้
อ๋
น่าเปิดไม่ได้ซะงั้น
อย่างนี้อย่างนี้เขาก็จะขึ้นมา
อ คือเขาไม่ได้ออกแบบให้
ช่างอะเหรอ
ค่ะแล้วอยู่ไปก็แก้ไปไอ้นู่นไอ้นี่ระหว่างอยู่นะ
เรา อืม อืม
นางเก่งนะ
ใช่
หุยลมลื่น
ค่อยๆคิดเอา
ต้องมีประสบการณ์แหละ
คุณ
ไปนู่นไปนู่นแล้ว
เฮ้ยคุณร่มรื่นร่มรื่นเลยร่มรื่นเลย
ล้มลื่นไหมคะ
โอ้โหดูดิ
ค่ะ
ต้นไม้จากสวนนงนุช
อ๋อ
เขามาจัดให้ฟรีไหม
เขาให้ต้นไม้มาเลยทำให้
เขาให้ต้นไม้มาเลยต้นไม้นางไม่ได้ซื้อ
นี่เขาให้อีกแล้วเหรอ
จากสวนนงนุช
โอ้โห
โอเคไหม
ไปเจอเขาที่ไหนแล้วไปเอาของเขามาเนี่ย
รู้จักกันแล้วก็บอกว่า
รู้จักกัน
จิ๊กจะขอซื้อต้นไม้แต่แกไม่หรอกแกเป็นคนน่ารักมากใจดีแกบอกอ้าวไปอยากได้อะไรแต่ต้องให้เหมาะกับบ้านถ้าเอาไปเลี้ยงข้อแม้แกคือเอาไปเลี้ยงแล้วตายเนี่ยแกเอาคืนหมดเลย
แค่ไม่ให้หมดเลย
อืมอืม
แกเอาคืนหมดเลยแต่ถ้าเลี้ยงแล้วดีแกจะให้อีก
อ่
ต้นนู้น
เพราะ
า
ตายแล้วครับ
ฉะนั้นเราต้องเลี้ยง
ต้นตรงนู้นตายแล้วสงสัยต้องเอาคืนหมดแล้วครับผม ใช่
ไม่หรอกก็ต้อง
ล้อเล่นล้อเล่น
เรา
เป็นคน
เรา
ต้องวิ่งลงไปแอบแล้ว
รักต้นไม้ดูดิเขาจะพี่จิ๊กเขาชอบเนาะ
ค่ะ